ด้วยอุปกรณ์เพียงไม่กี่อย่างที่เห็นนะครับเราสามารถที่จะทำชิ้นงานได้วันละ 30-50 ชิ้นได้แบบสบายๆเลยครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการทำจิ๊กในการประกอบชิ้นงานที่มีปริมาณมากๆครับ สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำจิ๊กสำหรับประกอบขาข้างของชิ้นงานนะครับจิ๊กมีหลายแบบมีทั้งการ ทำจิ๊กเพื่อตัดเหล็กนะครับผมทำจิ๊ก เพื่อทำขาด้านข้างนะครับแล้วก็ทำจิ๊กเพื่อประกอบเป็นชิ้นงานนะครับวันนี้ก็จะเป็นการทำจิ๊กในลักษณะของทำฝาด้านข้างให้เสร็จหมดทุกตัวก่อนนะครับวันนี้เราจะทำชิ้นงานที่เป็นลักษณะของม้านั่งแบบนี้นะครับทั้งหมด10ตัวนะครับผมแล้วก็อีกจิ๊กหนึ่งก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวสำหรับเด็กประถมนะครับทั้งหมด5ตัวซึ่งมันจะประกอบกันเป็นโต๊ะ1ตัวแล้วก็ม้านั่ง2ตัวเนี่ยทั้งหมด5ชุดนะครับทีนี้การทำจิ๊กฝาข้างคืออะไรนะครับผมเวลาที่เรามองชิ้นงานนะครับเวลาที่เราขึ้นชิ้นงานเนี่ยเราก็จะทำซ้ายกับขวาก่อนนะครับผมคือเราก็จะทำขาตรงนี้ก่อนนะครับกับขาตรงนี้นะครับมันก็คือขาอันเดียวกันเนาะแล้วค่อยมาใส่คานยาวนะครับดังนั้นเราจะทำทั้งหมด10ตัวเราก็ต้องทำขาเนี่ยทั้งหมด20อันนะครับผมซึ่งการทำ20อันเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามัวแต่มาวัดจับฉากทีละครั้งเนี่ยมันก็จะเสียเวลามากนะครับดังนั้นเราก็จะใช้หลักการของการทำจิ๊กนะครับทำจิ๊กในการทำให้มันเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหรือม้านั่งแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับทำด้านข้างก่อนแล้วมาใส่ตรงกลางนะครับไม่ต้องกลัวไม่แข็งแรงนะครับผมมันแข็งแรงเพียงพออยู่แล้วนะครับ ก็ เราดูแล้วว่าเราจะต้องทำข้างก่อนนะครับอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมีแผ่นไม้นะครับแผ่นไม้1แผ่นแนะนำเป็นแผ่นไม้อัดนะครับเป็นไม้มันจะดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะต่อยออกหรือว่า เอาค้อนต่อยออกหรือว่าจะ ใช้กี่ครั้งก็ได้นะครับผมมันสามารถทำจิ๊กได้ง่ายมากนะครับจะรื้อจะใส่อะไรทำได้ง่าย ๆ มากนะครับแล้วก็เป็นเศษไม้พวกนี้ที่มีความหมายถึงว่าที่มีความตรงนะครับเศษเก่าๆเนี่ยที่มีความตรงเราก็จะได้เอามาวางเราใช้เศษไม้แค่4อันนะครับผม4อันในการทำจิ๊กซึ่งเดี๋ยวไปดูวิธีทำนะครับผมมันจะง่ายมากแล้วก็จะทำให้ทำงานได้เร็วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยก็จะเดี๋ยวจะประกอบทำจิ๊กของโต๊ะก่อนโต๊ะ5ตัวดังนั้นก็จะทำขาข้างเนี่ยทั้งหมด10ขานะครับเพราะว่าตัดเป็นไม้ใหญ่มาแล้วก็จะรื้อแล้วก็ทำเป็นฝาข้างของม้าอันเล็กนะครับทั้งหมด20ขานะครับเพราะต้องทำ10ตัวเดี๋ยวไปดูวิธีการทำอย่างง่ายๆกันครับ ในการทำจิ๊กนะครับผมหลักการของมันอย่างง่ายๆก็คือว่าขาต้องนั่งอยู่บนไม้ชิ้นเดียวกันนะครับผมถ้าเกิดขามันวางอยู่บนไม้ชิ้นเดียวกันเนี่ยโอกาสที่มันจะกระดกเนี่ยก็จะมีน้อยมากนะครับดังนั้นเราก็จะต้องยึดขาเป็นหลักนะครับขาอยู่เดียวกันทีนี้วิธีการทำจิ๊กมันก็จะมีอยู่2แบบนะครับ แบบแรกนะครับผมก็คือถ้าเกิดเรามีชิ้นงานที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ที่ไม่ใหญ่มากเราก็สามารถเอาชิ้นงานนะครับมาถ่ายเป็นจิ๊กได้เลยนะครับแบบนี้ชิ้นงาน เราไม่ได้ใหญ่มากเนาะแล้วก็เห็นไหมครับขาต้องนั่ง อยู่บนไม้ ท่อนเดียวกันนะครับผมมันก็จะทำให้มันเสมอนะครับแล้วก็ถ่ายเอาจากต้นแบบเลยนะครับมันก็จะทำได้ง่ายนะครับได้ง่ายปุ๊บแล้วเราก็ทำ ตรงส่วนของ ล็อก ตรงส่วนของไม้ล็อกไว้นะครับล็อกไว้ปุ๊บ ปุ๊บอย่างนี้นะครับผมก็ใช้แค่4ชิ้นนะครับก็จะ จบขั้นตอนได้เลยนะครับแต่สมมติว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีต้นแบบหรือต้นแบบมันใหญ่มากนะครับก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ใช้แค่ฉากนะครับแนะนำให้เป็นฉากใหญ่ๆนะครับโอกาสที่มันเพี้ยนเนี่ยมันจะมีน้อย อันดับแรกนะครับเราก็จะทำการหา วางขาก่อนนะครับผมให้ขามันวางอยู่ไม้ชิ้นเดียวกันนะครับก็คือตรงนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็เราก็จับขา ขาด้านใดด้านหนึ่งให้ฉากนะครับผม พอขาด้านใดด้านหนึ่งฉากแล้วอีกขาเราก็แค่เอามาชนนะครับผมมันก็จะง่าย จากนั้นขาด้านบนนี้นะครับมันก็จะสูงจากพื้นอยู่ที่10 เซนนะครับ10 เซนเป็นตำแหน่งที่ ไม่กวาดอะไรมันสามารถ กวาดขึ้นมาถึงได้นะครับ10 เซน จะใช้อีกวิธีก็ได้นะครับผมถ้าเกิดเราไม่ได้วัดเนาะเราก็รู้ว่าเหล็ก1 นิ้วเนี่ย แบบนี้นะครับ ครูโจก็ไม่ค่อยชอบวัดเนาะเหล็ก1 นิ้วมันมีขนาดประมาณ 2.5 เซนนะครับผมดังนั้นแท่นขวางเราจะอยู่ตรงนี้นะครับแท่นขวางเราจะอยู่ตรงนี้ นะแท่นขวางเราจะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับผมเราก็ยกออก ยกตรงนี้ออกนะครับผมแล้วก็เอาไม้ มาวางนะครับ โอเค แล้วเราก็จับตรงนี้อีกทีหนึ่ง10 เซนนะครับ10 เซน โอเค พอได้ด้านล่างแล้วนะครับ เราก็มาดูด้านบนนะครับผม ด้านบนขามัน 48 นะครับ 48 ขาต้องนั่งนะครับ ขาต้องนั่งข้างล่าง โอเค แล้วไอ้คานตัวนี้มัน 50 นะครับ คานนี้ 50 จิ๊กของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จิ๊กของเราแค่นี้เองนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับขาด้านข้างของโต๊ะนะครับ ต่อไปเราก็จะทำ ขาด้านข้างของม้านั่งนะครับ ซึ่งมันจะตัวเล็กนะครับผมเราก็ทำการ ต่อยจิ๊กออกนะครับ เศษไม้ออกแล้วก็ทำการ ตัวนี้ยังเป็นฉากอยู่นะครับผมเราก็สามารถเอามาใช้ได้ขานะครับ ขาของตัว ม้านั่งจะประมาณนี้นะครับม้านั่ง ครับ แล้วก็ตรงส่วนของคานนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเราก็ทำการล็อกตัวบนก่อนนะครับ ล็อกตัวบน เราทำการล็อกตัวบนก่อน เราก็เอาเศษไม้นะครับผมมา เพราะว่าเราจะทำจิ๊กได้แบบสามารถคล่องตัวแล้วก็ถอดเข้าถอดออกได้ง่ายนะครับ โอเคส่วนตัวล่างนะครับผมก็ประมาณ อาจจะไม่ถึง10 เซนเนาะ เราก็เอาประมาณนี้พอนะครับ10 เซนขอบบนนะครับ โอเคจิ๊กของเราก็พร้อมนะครับก็พร้อมแล้วนะครับ เวลาเรารื้อจิ๊กก็ง่ายนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ2ฝาข้างของทั้งโต๊ะแล้วก็ม้านั่งนะครับผมก็ สังเกตว่าการทำจิ๊กจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับอาจจะเสียเวลาทำจิ๊กสักเล็กน้อยนะครับเราก็ตั้งอะไรให้มันตรงให้มันได้ที่สุดนะครับผมถ้าว่าจิ๊กมันเบี้ยวมันก็จะเบี้ยวเหมือนกันหมดเลยนะครับดังนั้นเสียเวลาทำจิ๊กละเมียดละไมนิดนึงนะครับแล้วก็เราใช้เศษไม้นะครับแค่4อันก็สามารถที่จะทำให้ได้ปริมาณที่เร็วมากขึ้นนะครับไม่จำเป็น ต้องเอาเหล็กอะไรมาทำนะครับผมเอาไม้นี่แหละทำมันจะได้รื้อง่ายแกะง่ายนะครับแล้วประกอบได้ง่ายมีแผ่นเรียบๆสักอันหนึ่งนะครับแล้วก็มีเศษไม้อีกสัก4อันนะครับก็สามารถที่จะทำจิ๊กและทำให้งานได้เร็วอย่างนี้ได้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังสนใจในงาน DIY อยากจะทำเองนะครับและไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับมีคำถามมีคำแนะนำอะไรคอมเมนต์มาได้ใครมีวิธีการประกอบที่เร็วกว่านี้ยังไงก็ลองมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แชร์ความรู้กันนะครับเดี๋ยวตอนที่3นะครับผมเราก็จะทำการประกอบนะครับเอาพวกนี้ไปประกอบเป็นชิ้นงานนะครับแล้วก็ถ้ามันเบี้ยวอะไรปุ๊บก็จะมีวิธีการแท็กเป็นรูปร่างก่อนแล้วก็กระแทกอะไรให้มันได้ฉากนะครับผมซึ่งมันก็คือเอาโต๊ะของตัวมันเองนะครับเป็นจิ๊กของตัวมันเองนะครับผมเดี๋ยวไปดูอย่าลืมติดตามในตอนต่อไปนะครับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ